นั่นก็คือในประเด็นของ MOU นะครับที่มีการเซ็นระหว่างทางกระทรวง ดี อี ร่วมกับบริษัท Prime Opportunity Fund VCC ในข้อสัญญาที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคลากรทาง ไอ ที ห้าร้อย ท่านที่ใช้ MOU นี้ในการขอวีซ่าหรือขอ permit เข้ามาหรือไม่นะครับ ผมได้มีการสั่งการในการระงับตัว MOU นี้ยกเลิกนะครับ MOU นี้ไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับมีการเวียนเอกสารที่เป็นรายละเอียดใน MOU ไปสู่ทุกๆกระทรวงที่เกี่ยวข้องวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำ MOU นะครับระหว่างกระทรวง ดี อี กับทางบริษัทกลุ่ม Prime Opportunity Fund VCC มีการแทงเอกสารลงไปนะครับ ต้นตอเริ่มมาจากฝ่ายการเมือง โดยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ทำเอกสารที่มีการแนบ MOU นะครับ ส่งไปยังกรมการต่างประเทศของกระทรวง แล้วก็ได้มีการส่งออกไปในวันที่ ยี่สิบหก ไปหา สาม หน่วยงาน เป็นการขอความคิดเห็น สาม หน่วยงานนั้นเนี่ยจะมี หนึ่ง กระทรวงการต่างประเทศ สอง กฤษฎีกานะครับ สำนักงานคณะกฤษฎีกา และสำนักงานอัยการสูงสุด ได้มีการตอบกลับมาจากทางกฤษฎีกาและกระทรวงการต่างประเทศ บอกว่า MOU นี้เนี่ยที่มีการร่างขึ้นมาเนี่ยได้ระบุไว้ว่าต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบของกฎหมายไทย ฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นสนธิสัญญากฎหมายระหว่างประเทศ จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเสนอเข้าคณะรัฐมนตรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สำนักงานอัยการสูงสุดได้ตอบกลับมา อยากให้นะครับปฏิบัติตามมติครม.ที่นรศูนย์ห้าศูนย์สี่ทับวหนึ่งเจ็ดสาม ลงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าสี่เจ็ด และนรศูนย์ห้าศูนย์ห้าทับวหกหก ลงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ซึ่งก็เป็นแนวทางในการดำเนินการลงสัญญาระหว่างประเทศ ในส่วนของ intellectual property มีความกังวล มีความเป็นห่วงนะครับ เพราะได้พบว่าในตัว MOU เนี่ยได้ระบุไว้ว่า intellectual property เนี่ยจะเป็นของ developer ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเป็นของฝั่งไทยแต่อย่างใด จึงมีการนำเสนอว่าควรเจรจาให้ปรับแก้ไขให้ฝ่ายไทยมีส่วนที่ได้รับสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาดังกล่าวในส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของจุดเริ่มต้นนะครับ ใช้เวลาเพียง สาม วันเท่านั้น ในการทำ MOU ตั้งแต่การแทงเรื่องไปจนถึงการส่งไปให้ความคิดเห็นจาก สาม หน่วยงานกลับมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และในวัน ยี่สิบเจ็ด ก็มีการลงนามอย่างสำเร็จสมบูรณ์ โดยมีท่านปลัดเป็นผู้ลงนามนะครับ แล้วก็มีการรับทราบโดยท่านรัฐมนตรี ในเมื่อมี MOU นี้จริง เพราะว่าต้องเรียนกับทุกท่านว่าผมเองก็ตกใจ พวกเราก็ตกใจ เพราะไม่มีใครรับรู้เรื่อง MOU นี้มาก่อนเลยครับ ก็ไม่ได้มีการเข้าครม.โดยเหตุผลที่เราได้พูดถึง สิ่งที่ผมมีความกังวลเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าในตัว target sector ที่มีการพูดคุยกันไว้เนี่ย ของการทำ sport betting online gaming นะครับ มันก็จะมีเรื่องของการพนันอยู่ในนั้น ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ปัจจุบันกฎหมายไทยยังไม่ถูกกฎหมาย แล้วก็หากจะมีการกระทำ sandbox เนี่ยควรที่จะต้องมีการส่งตัวร่างฉบับ MOU นี้เนี่ยไปให้ส่วนกระทรวงที่เกี่ยวข้องได้พิจารณา ซึ่งมหาดไทยก็ไม่ได้มีการส่งถึง เราได้ตรวจสอบแล้ว ทางกฎหมายของกระทรวงเองก็ไม่ได้รับ และก็ไม่ได้เห็นในการร่าง MOU สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด มีหนังสือนะครับจาก ที ไอ ดี ซี ถึงอดีตรองนายกรัฐมนตรี และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ขอเรียนเชิญหารือแนวทางความร่วมมือระหว่างกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในเรื่องของ ที ไอ ดี ซี และโครงการ World Worth มีการระบุชัดเจนในเรื่องของเจตนาที่จะใช้ในเรื่องการทำ World Chain World Coin World ไอ ดี ก็ได้มีการรับทราบโดยท่านรัฐมนตรีเช่นกัน ที่ท่านถามว่า เอ๊ะ ปล่อยเกิดให้ได้ยังไง อันนี้ผมบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นในในยุคผม เป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับ แล้วเราเองก็กำลังจะรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างไปสู่ทั้งคณะทำงานพรกภายใต้ตัวมาตรา สิบสาม ทั้งส่งให้ทาง ดี เอส ไอ ปปง แล้วก็หน่วยอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องที่จะต้องมาตรวจสอบรายละเอียด ถามว่ามีการประชุมกันไหม ถึงแม้จะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาพอตรวจสอบไปก็คำตอบคือไม่มีการประชุมนะครับ